สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นโค้งสุดท้ายล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้มาวางโค้งสุดท้ายล่างเลยนะ สำหรับโค้งสุดท้ายล่างนะคะ อาจารย์ก็สอนไปนะทั้งหมดที่วางให้เนี่ยยกเว้น1สูตรนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงให้แต่ยกมาให้เลยนะคะ เอาผลมาให้ชม สำหรับโค้งสุดท้ายล่างของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะ 2566 มาดูที่หลัก 10 ล่างนะคะ สำหรับ งวดนี้นะคะจะได้หลัก 10 ล่างถึง 2 ตัวคือเลข 0 กับเลข 1 นะคะ ที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ ในชุดมาตรฐานนะ0 กับ 1 0 กับ 1 เราก็สามารถเอาหลัก 10 ล่าง 0 กับ 1 นะไปเทียบกับเด่นล่างนะคะ ที่เดินค่อนข้างดีเลยก็คือ 0 1 2 0 1 2มีถึง 2 ตัวเลยนะคะ ก็คือ 0 กับ 1 เนาะไม่มีเลข 2 อาจารย์ก็ใช้ดินสอตัดไว้ฮะก็คือ 0 กับ 1 เอาดินสอเขียนไว้ให้นะตรงนี้นะคะ เทียบเลยนะ0 กับ 1 ส่วนหลักหน่วยล่างนะคะ ของชุดมาตรฐานเนาะ ก็หลากหลายสูตรที่ชนกัน อันนี้ก็ หลัก 10 นี่ก็ประมาณ 10 สูตรเลยนะคะ อันนี้ก็หลายสูตรอยู่ ก็ชนมาที่ 5 นะคะ เด่นตัวที่เด่นสุดคือเลข 5 นะคะท่านผู้ชมเลข 5 ตัวนี้ แล้วก็สำรองที่ 6 นะ แต่ถ้าเกิดเอาตรงนี้นะ สมมติว่ามีอยู่ประมาณ 5-6 สูตรนะคะ ถ้าอาจารย์ทำหลักหน่วยล่างถึงประมาณเกือบ 20 สูตรเนาะ ตัวที่เด่นสุดๆคือ จะมากกว่าเลข 5 ก็คือเลข 4 เลยนะคะ ถ้าหลายๆสูตรเลยเอามาเช็คนะ จะเป็นที่เลข 4 เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะให้ที่ 4 5 แล้วก็ 6 3 ตัวนี้นะ 4 5 6 ใช่ไหม แล้วถ้าตรงนี้ 0 1 2 มาอยู่ในหลัก 10 แล้วเราก็เอา 3 4 5 นะคะ ตัวเด่นมาไว้ที่หลักหน่วยก็คือมาเช็คดูนะคะ จะคงมีเลข 3 ไม่มีนะคะ เลข 4 มี แล้วก็เลข 5 มี แล้วก็เลข 6 ไม่มี เพราะฉะนั้นเลข 4 ก็สามารถ เป็นตัวเด่นได้นะคะ เป็นเด่นปักหลักหน่วยได้ เราเอามาเทียบชนกับ 3 4 แล้ว 5เอาใกล้ๆกันไปตรงนี้นะ ที่เป็นหลัก 10 3 จะไม่มีนะคะ แล้วก็ 6 นี่ก็จะไม่มี มันก็จะเด่นที่ 4 กับ 5 4 5 2 ตัวนี้นะคะ 4 กับ 5 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 0 กับ 1 และ 4 กับ 5 อาจารย์ก็จับเลยนะคะ ขยับขึ้นไปเนาะจับเป็น0ตอนแรกนะจับเป็น04 05 06นะคะแล้วก็14 15 16แต่ไอ้1กับ6เนี่ยไอ้เลข6เนี่ยไม่เอาก็ตัดออกไปเนาะและ แนวของการเป็นเลข4นะก็โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะจากแต้มนะ แต้ม อาจารย์เขียนด้วยตรงนี้ไว้ให้ก็ได้เนาะแต้มไว้ใกล้ๆนะคะ ข้างล่างมีเนาะแต่ว่ายังไม่เลื่อนนะคะเอาตรงนี้ก่อนแต้มรวมเนาะ แต้มรวมก็คือ แต้มรวม2ตัวล่างนั่นแหละ2581เขียนไว้ตรงนี้นะคะ4ตัวนี้04มันไม่มีแต้มนะคะท่านผู้ชม05มีแต้ม5อันนี้จาก ชุดมาตรฐานนะคะ05แล้ว06มันก็ไม่มีแต้มอยู่แล้วนะคะ16เราก็ไม่เอาอยู่แล้วใช่ไหมอยู่ตรงตัวนี้นะคะถ้ามัน เอา6ตัวนี้ก็จะหลุดไปเราจะอิงทุกสูตรเลยนะคะ ต่อมา14แต้ม5 15แต้ม6ไม่มีนะ16ก็ไม่มีแต้ม7อยู่แล้วนะเลข7ไม่มีเพราะฉะนั้นก็จะได้2ตัวคือ05กับ14 05ก็แต้ม5 14นะคะท่านผู้ชมก็แต้ม5แต้มเดียวกันรอผลนะคะ ทีนี้จากที่เราเรียนมา เราเริ่มมาดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะบรรทัดต่อมา อันนี้จะเป็น16ชุด นะ1บวก3เป็น4บวก4บวก3เป็น7และ7บวก3เป็น0กับ9013นี่จับคู่กันงวดที่แล้วก็เข้านะคะ16นะ แต่มา2ตัวงวด2ตัวงวดที่ออก30กับ16จะมาที่ตัวกลับนะคะสำหรับงวดนี้ก็เป็น9013กับ1470อันนี้อาจารย์ก็สอนไปแล้วนะ แล้วเราจะได้แค่ชุดเดียวคือ14นะคะเนี่ยตัวเลขนะ14แต่ถ้าเกิดตัว05มาก็จะมาที่ตัวชนนี่เลข0ตัวนี้ กับตัวนี้ใช่ไหมก็จะเป็น05แต่ถ้าเอาสูตรดั้งเดิมนะคะไม่คิดตัวชนเอาคิดตัวไขว้ก็จะได้ตัวแต้มที่ได้ชุดเดียวคือ14นี่ค่ะตัวนี้เลยเนาะ14จะเป็นชุดนี้ ถ้าเกิดเข้าจริงนะถ้า14มาจริงนะจะไม่เป็น41ใช่ไหมเพราะว่า4เนี่ยดับปักหลัก10ใช่ไหมเลข4เพราะฉะนั้นก็จะเป็น14ชุดนี้เลยนะคะมันก็จะไปตรงในชุดมาตรฐาน14ตัวนี้ ต่อมานะคะสูตรแบบ9ชุดเนาะอาจารย์วางไปให้มี502ใช่ไหมกับ4 5แล้วก็0 3ตัวนี้ไขว้กัน ตรงนี้ ตรง450งวดที่แล้วก็เข้าที่เป็นเลข6ใช่ไหม FC ก็ลองถามมาให้อาจารย์ลงให้ไปอาจารย์จัดเป็นชุด9ชุดให้นะคะในนี้ ก็คือ มันไม่มี1ใช่ไหม1 4มันไม่มีตามนี้นะคะมันจะมีแค่05ที่ได้แต้ม5ถ้า50ก็ปักหลัก10ล่างก็ดับที่5เหมือนกันอันนี้จะเป็น10หน่วยเลยเนาะ อันนี้จะเป็น10หน่วยอันนี้ก็เหมือนกันสมัยก่อนๆเข้ามาหลายงวดก็เป็น10หน่วยตรงๆเลยมา2งวดสุดท้ายจะมาที่ตัวกลับนะคะตามจริงสูตรก็เป็นสูตรเด่นนะสูตรเด่นล่างระยะยาวนะคะ2อันนี้ อันนี้เราก็จะได้ตรงนี้นะคะถ้าเอาแต้มนอกนั้นจะไม่ได้แต้มนะคะท่านผู้ชมถ้า50มันก็ ดับหลัก10อยู่แล้วนะอันนี้คือ เป็น10หน่วยเลยนะ อันนี้คือ10เลยนะคะท่านผู้ชมเขียนภาษาไทยไว้ได้อันนี้ก็คือหน่วยนะ10กับหน่วยเลยนะคะ นี่มาตรงๆนะคะทุกงวดที่ผ่านมาก็คือตรงตอน16ก็เข้าตรงนะ สำหรับงวดนี้ก็จะเป็น05นะฮะจะไม่เหมือนกันเห็นไหมท่านผู้ชมอยู่ที่ว่าใครจะตามที่สูตรไหน05แล้วต่อมานะคะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรหลัก10เหมือนกันอันนี้คือ10เลยนะ และอันนี้คือหน่วยฮะ ทุกครั้งหลัก10เราจะได้ที่เป็นเลขคู่สูตรนี้หลัก10จะเป็นเลขคี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมมีทั้งคู่ทั้งคี่เลยอันนี้713แล้วก็งวดนี้ก็หลักหน่วยก็46ถ้าเช็คมาก็จะได้14นะชุดเดียวนะคะที่ได้แต้มนะ14นี่ค่ะ1กับ4ทำไว้เหมือนกันนะคือ1กับ4นะคะ นี่ ตัวนี้เห็นไหมจะมี1405แล้วก็14นี่ค่ะ ต่อมามาดูที่เด่นนะคะ เด่นที่เราตามอยู่ใช่ไหมจะมี012แล้วก็345แล้วก็มี15แล้วก็มี51เอาตรงนี้ก่อนถ้าเอา2สูตรนี้ที่เลขเหมือนกัน จะมี14ก็ได้นะหรือว่า05ก็ได้นะ14ก็ได้ ใครชอบหรือว่า05ก็ได้หรือใครชอบตัวอื่นก็จับเอาในตัวเลขที่อาจารย์ให้เนี่ยนะนี่ค่ะ05หรือว่าจะเป็น14นี่นะคะ ต่อมา2ตัวนี้ ชนกันระยะยาว1กับ5 1กับ5ถ้าเกิดกรณีชอบ1นะ นี่ค่ะ2สูตรนี้ถ้ากรณีชอบ1ก็จะเป็น14ใช่ไหม14ได้นะสูตรนี้ก็14สูตรนี้ก็14แต่ถ้า1ไม่เอาชอบ5ก็จะเป็น05ใช่ไหมเพราะ50มันดับหลัก10 4ก็ดับหลัก10ก็จะต้องเอา1 1 4 5ดับหลัก10ก็ต้องเอาเป็น05แบบนี้ มีความเป็นไปได้นะ จะมาให้เราหรือเปล่าคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ถ้าชอบเลข1เลข1ก็จะเป็น14 ถ้าชอบแนวเลข5ก็จะเป็น05 05อันนี้แบบไม่ได้กลับนะคะ แถวบนแถวล่าง ตามนี้นะ เพราะว่าถ้ากลับมาปักหลัก10มันดับนะคะเลข4กับเลข5ทีนี้เรามาครบล่างนะ ครบล่างที่อาจารย์สอนไปแบบ5ตัวจะเป็น50387ถ้าเราเอาไปชนกับสูตรมาตรฐานมันจะชนแค่2ตัวคือ3กับ7 3 7นะคะมันก็ได้ แต้ม0เนาะแต้มมันไม่ได้นะคะท่านผู้ชมก็ต้องเลือกเป็น0ไปก็จะได้ชุดเดียวคือ05ถ้า8สายแข็งเอาอยู่ด้วยนะคะจะเป็น05ตามนี้นะ นี่ค่ะ05แล้วก็อันนี้ชุดมาตรฐานนะ แบบ6หลักใช่ไหม1 3 4 6 7 9เนี่ยจะไม่มี05เนี่ยค่ะมันจะชน3กับชน7ชน2ตัวนี้แต่แต้มมันไม่ได้นะที่อาจารย์บอกว่าใครชอบก็กันไว้นะมันชนแค่3กับ7ตัวนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดสูตรนี้ถ้าเราเช็คแค่สูตรเดียวชอบในแนวแต้มนะคะเราก็จะได้แค่1 4ชุดเดียวเหมือนกัน ตัวอื่นก็จะไม่ได้แต้มนะคะ แล้วก็ตัด ตัวนี้ที่เป็น จระเข้ฟาดหางออกไปนะคะ ทีนี้ มาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น10ล่างนะแบบคู่คี่นะคะสูตรหนึ่งมีได้เลขคู่นะ0 2 4 6 8นี่นะเป็นเลขคู่อาจารย์ก็จะชอบไปที่05นะคะ05ชุดนี้ หลัก10นะเป็นเลขคู่นะคะมีอยู่ อันนี้หลัก10อีกสูตรหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เลขคู่นะคะมันกลับเป็นเลขคี่นะคะท่านผู้ชม ซึ่งมันไม่หลุดในงวดที่แล้วนะเป็นเลขคี่ใช่ไหมมันก็จะได้1 4นะถ้าเกิด ชุดที่เราชอบใช่ไหม มันไม่สามารถชนกันได้ใช่ไหม เราก็ต้องคัดเลือกออกมาตามแนวทางที่เราทำได้ในชุดมาตรฐานต่างๆนะคะ เราได้เด่นที่0นะคะสำรองที่1นะมันก็จะอยู่ในแนวนี้ เด่นจะมาหรือว่าตัวรองจะมาใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น10ล่างกับหน่วยล่างนะคะแบบ16ชุดตรงอันนี้เข้าตรงทุกงวดเลยนะคะ อันนี้ไม่มีตัวกลับเลยอันแรกเนี่ยมีตัวกลับไป2งวดคืองวดที่ออก03นะมาเป็นตัวกลับแล้วออก16ก็มาเป็นตัวกลับนะคะอันนี้ชุดนี้ส่วนชุดนี้จะเป็นตรงทุกงวดนะคะ ชุดนี้เป็นตรงทุกงวดถ้ามาตรงจริงก็จะเห็น04นะคะ เอ้ยไม่ใช่นะคะท่านผู้ชม14ตัวนี้ 1กับ4ตรงนี้นะคะอาจารย์จะวงให้ ต่อมาก็0ตัวนี้กับ5ตัวนี้ ก็เป็น2ชุดนี้ อันนี้เข้าตรงแล้วเราได้แต้มนะคะ นอกนั้นก็จะไม่ได้แต้มเนาะแล้วก็ เฉพาะตรงนี้ก็ ตัดดับออกไปถึง2ตัวก็จะเหลือเด่นแค่4กับ5ไม่4ก็5นะคะก็เป็น ถ้าเป็น0 4แต้มมันไม่ได้0 5ได้ถ้า1 4แต้มมันได้นะคะแล้ว1 5แต้มไม่ได้แบบนี้นะถ้าเราจับไขว้กันอันนี้อาจารย์เอามาแบบสรุปให้เลยนะ ทีนี้หน่วยล่างนะคะมี2ชุด มี2สูตรนะเริ่มต้นก็คือ395กับ450เนี่ยอันนี้มันจะชนที่เลข5นะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ชนเลข5ตัวเดียวหน่วยล่าง เลข5เราก็จัดเอาไว้ที่05ตัวนี้05จะไล่มาเลยนะคะ ส่วนหน่วยล่างแบบ4หลักนะคะจะมี4 5อันนี้ก็ได้5แหละใช่ไหมเนี่ย5ใช่ไหมชน5 4 5 8 9 8กับ9ตัดออกไปอันนี้8 0 2 4ถ้าตัด8ตัวนี้ก็ต้องตัดตัวนี้ด้วยนะคะก็จะเหลือ0 2 4ถ้ามองแบบ4หลักตัวนี้ก็จะชนที่4นะคะ เนี่ยเห็นไหม4หลักกับ3หลักนะอันนี้ก็ชนที่4แล้วก็หมายไว้ว่า1 4นะ ตัวนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะไม่14หรือว่า05หรืออาจจะไม่มาก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นแต้มนะจากที่เราจัดมา0 0 5กับ1 4ก็จะเป็น5แต้มมี3ตัวนี้ ถ้าใครไม่ชอบแนว05กับ14ก็ไปดูในแนวแต้มที่อาจารย์จัดไว้ให้เลข2มีอะไรบ้างเลข5มีอะไรบ้างเลข8มีอะไรบ้างและเลข1มีอะไรบ้างไปดูคลิปที่เกี่ยวกับแต้มรวม2ตัวล่างเลยนะคะ ก็จะมีหลากหลายตัวให้เลือกนะคะ แล้วสุดท้ายนะล่าสุดท้ายท้ายสุดนี่เลยนะคะจะเป็นดับล่างเนาะ ดับล่างตัวแรกก็คือ ดับล่างสายแข็งนะสำหรับงวดนี้8งวดที่แล้วก็ได้เลข8เหมือนกันนะงวดที่แล้วก็ได้เลข8ออกมาที่16แต้ม7ก็อยู่นะคะสำหรับงวดนี้ได้8และอันนี้ก็คือ จระเข้ฟาดหางเนาะเลข9 2ตัวนี้ ดับล่างนะคะทุกหลักเลย8กับ9ส่วนดับหลัก10ล่างอาจารย์ก็ให้ดูไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเลข4นะ ถ้าเป็นหลัก10เฉยๆนะอันนี้หน่วยมาได้4กับ5ก็จะไปเป็นตัวเด่นของเราที่เราทำเป็นเนี่ย1 4ไปเลยนะคะอันนี้มาหน่วยได้ใช่ไหม อันนี้ก็0 5มาหน่วยได้อันนี้มันดับเฉพาะหลัก10เท่านั้นนะ ตามนี้ จนถึง สุดท้ายเลยนะคะหมดสมุดแล้วไม่มีอะไรเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ก็ที่ทำมาได้ทั้งหมดนะคะ แล้วสำคัญที่สุดเนาะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้หน่อย น่าจะได้ที่ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเสริมให้ตรงนี้นิดนึงเนาะ ตรงนี้สูตรที่1ตรงนี้แล้วกัน1กับ2เขียนตัวเล็กๆหน่อยนะมันเยอะ อาจารย์เช็คในกระดาษก่อนดีกว่าเนาะแป๊บหนึ่งนะคะอ๋อ ตัวนี้ก็ได้เนาะเสริมทับ อ้าวเสริมทับนะไม่ใช่เสริมทรัพย์ เสริมทับ1นะคะกับ3 2สูตรนี้ นะคะ ก็จะได้2สูตรนะคะ มี เอาตัวผลไปเลยก็ได้เนาะ เสริมทับ1กับเสริมทับ3นะคะได้ที่2 5เอาตัวนี้ไปเลยแล้วกัน1 4แล้วก็0นี่ค่ะ อันนี้คือสำคัญนะตรงนี้อาจารย์ให้ดูนะ เอาตรงนี้ออก ไม่ต้องชนให้ดูนะพื้นที่ไม่พอนะคะ เป็นเสริมทับ1กับเสริมทับ3เนาะสำคัญนะคะตรงนี้ งวดที่แล้วเข้าทั้ง2สูตรนี้นะคะเสริมทับ3นี่จะไม่หลุดเลยแต่เสริมทับ1หลุดไปงวดที่ออก30นะแต่16กลับมาเข้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราชนกันจะได้ตัวนี้คือครบ ล่างนะ อยู่ในนี้เลย ครบล่าง25140นะคะท่านผู้ชม25140ไม่มีตัวตัด ดับออกไปเนาะก็จะตัว14มีนะคะแล้วก็05มีตามนี้เลย05แล้วก็1กับ4นะคะ ที่เราจัดไว้ ถ้าเอาไปชนกับชุดมาตรฐานก็จะเหลือชุดเดียวก็คือ14เลยนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะก็มี2ชุดนะคะสำหรับงวดนี้นะตามนี้เลย0 05นะอย่าเอา50นะเพราะ5ดับนะดับหลัก10นะจะเป็น05แล้วก็14ตามที่เราทำได้ ในหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างเลยนะคะ ในครบล่าง2สูตรชนกัน ก็ตั้งแต่ตัวนี้แล้ว25ตัวนี้ด้วยนะ ขีดมาให้หมดนี่เลข2อยู่ตรงนี้นะตัวหนึ่งวงกลมไว้ แต่มันไม่มีคู่นะคะถ้าไปจับคู่แล้วมันจะไม่ได้แต้มเนาะก็ตามนี้แหละ2ชุด เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะสรุปมาให้นะคะเนี่ย05แล้วก็14นะคะสำหรับงวดวันที่16นะคะกรกฎาคม65ฝากไว้ให้คิดนะคะท่านผู้ชมชอบก็จัดนะไม่ชอบก็ดูก่อนก็ได้นะคะรอให้มันเข้าก่อนแล้วค่อย ว่ากันใหม่งวดหน้านะคะมันก็จะมีแนวทางให้ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า ใครตามเฉพาะสูตรที่เป็นสูตรเด่นนะคะที่อาจารย์วางไปให้แต่แบบ เขาเรียกอะไรคะแบบ3สูตรแบบ4หลัก3สูตรระยะยาวอันนั้นก็ได้เนาะอันนั้น ก็ดีนะคะท่านผู้ชม สูตรเด่นล่างแบบ4หลัก3สูตรนะ มาดีเลยนะคะมาไม่ครบอยู่แค่มาไม่ครบล่างอยู่แค่3งวดนะ เพราะว่ามันจะมาแบบเป็นตัววิ่งตัวเดียวแบบทะลุแบบนี้นะคะมันก็เลยไม่ครบนะแต่ทุกสูตรจะไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมตามนี้แหละ อาจารย์ก็ชอบสำหรับงวดนี้05แล้วก็14นะ ก็ถ้ามาก็มีเฮนะไม่มาก็ต้องไล่ตามสูตรใหม่เนาะเพราะว่าก็ค่อนข้างยากนะคะในการหาเลขเสี่ยงโชคสักตัวหนึ่งเนาะหรือ2ตัว เพื่อที่เราจะไม่ต้อง อะไรเสียทุนทรัพย์เยอะนะคะเอาแค่ว่าเราใจรักเราอยากเสี่ยงโชคนะคะอยาก หยิบจับลอตเตอรี่นะคะ ลุ้น2ตัวล่างนะคะก็ประมาณนี้เลยเนาะ อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ